ดวง
หวัดดี
จ้า
สวัสดี
จ้า
สวัสดีจ้า
จ้า
หวัดดีค่ะ
เป็นจั่งใดว่าแซวแขนแขนงวดที่แล้วถือก็บ่ถือ
อืม
หลุด
เออ
อ๋อแต่ว่างวดก่อนนั่นถูกอยู่แม่นบ่ค่ะ
งวดนี้
ถูกอยู่จ้ะ
มันก็บ่หลุดติ
เอ๊ะ
แต่ทายแม่ดวงมาสองงวดกับเขาสุงวดเนาะ
งวดว่างหั้น ตัดออกเทิงสองเทิงสองสี่เทิงสองหก
อื
อืม
ม
ว่ามันหลายโตก็เลยตัดออก
ค่ะ สูตรหมอเป่าแม่นบ่
สูตรหมอเป่า
สูตรหมอเป่าแม่ดวงนี่แม่นมากเด้อแต่ว่างวดที่ผ่านมาก็เฮาก็บอกตรงๆว่าหลุดเนาะแม่ดวงเนาะ
หลุดจ้ะ
อืม
หลุดก็คือหลุดนะคะ
FC บอกให้ตามให้ตามเดี๋ยวนี้ตามแม่ดวงหน่อยอยู่
อืม
เพราะว่าเราก็ว่ามันมันหลายโต
โอ
อยาก้ตัดลงให้น้อยลงนั่นนะก็เลยตัดโตออก
เออ เพราะว่าซุ
ออก
โอ
มนี้ก็
ซ้ำ
้
ซุมนี้มันเคยออกแล้วก็เลยตัดออกไปแม่นบ่แม่ดวง
จ้า
เคยออก
อืม
เคยออกแล้วก็เลย
ไผมักแต่
นี่ล่ะ
ตัดออก
อืม
มันก็หลุด
ที่มาไปจั่งใดก็แม่จั่งค่อยได้มา
อืม
ที่มาสูตรหมอเป่านี่เป็นเป็นสูตรของปู่
ค่ะ
แต่สมัยแต่กี้เพิ่น
มันเป็นหมอ
เพิ่นเป็นหมอเป่าหมอธรรม
ธรรมติ อันไล่ฮอดปอบพู้นเดะ
หมอทำ หมอ หมอรักษาคน
เออ
หมอรักษาเลา
จั่งซี้บ่
รักษาคนไล่ปอบเพิ่นก็ไล่
เลาหมอไล่ปอบ
ป๊าดโธ่
เออ แม่นบ่อั่น
แต่สมัยแต่กี้นะ
เพิ่นไล่ปอบบ่แม่แต่กี้
อืม
ไล่
เขาเอาไปจั่งใดคือว่าปอบเข้า
ก็เวลาปอบเข้าจั่งซี้เพิ่นก็มาเอาไปไล่นะ
อืม
อืม
เขาสิมีลักษณะใดคนที่มาปัว
คนที่มาปัวก็สิไห้สิร้องไป
อืมเฮ็ดคือจั่ง
อืม
อืม
คือในหนังนี่
ผีติ
เฮ็ดคือในหนังนี่ล่ะ
คือในหนังบ่
จ้า
สมัยแต่กี้เป็นตาย้านเดะ
เออ
จ้ะเว้าแล้วก็เคยเห็นเที่ยหนึ่งอยู่
อืม
อาการนี่ว่าปอบเข้านี่เคยเห็นคนอยู่บ้านนั่นล่ะ
เคยเห็นเคยได้ยินอยู่เรือนข้างข้างหั้นแต่ว่า
อืม
คือจั่งปอบผีฟ้านี่บ่
พ่อแม่
อืม
รำไห้
บ่เลา
บ่ นอนไห้
เลาไห้เลาไห้ตั่ว
นอนไห้นอนร้องอยู่หั้นแหล้ว
อืม
ไห้เดะ
ออกปากอยู่เดะเนาะ
เราก็ไปสอไปหยังเพิ่นก็ว่าเพิ่นเป็นผู้นั้นผู้นี้
อืม จ้ะ
อืม
โอ๊ต
สิมา อั่น อยากกินผู้นั้นอยากกินผู้นี้เพิ่นว่านั่น
อ
โอ
นะ
ื
้
ม
ตั้งแต่สมัยตั้งแต่กี้ อั่น เรือนข้างข้างนอนอยู่
แม่ดวงเป็นเด็กน้อยบ่
ก็เสียงไห้เสียงร้องอยู่ผู้ อั่น พ่อแม่เพิ่นบ่ให้ไปเบิ่งเนาะแต่กี้
อ๋อเป็นเด็กน้อยแม่นบ่
เป็นเด็กน้อย
โอ้
เพิ่น
บัดนี้สูตรนี้นี่ที่ได้มานี่ ที่ว่าหมอเป่านี่เลาเป็น
เป็นปู่แม่ดวง
เป็นปู่
อืม
โอ้
เพิ่น เพิ่นเสียไปแล้ว
ค่ะ
ตั้งแต่สมัยเพิ่นยังอยู่นั่นเพิ่นสิถูกทุกงวดเลย
เพิ่นก็บอกสูตร
เพิ่นบ่บอกไผ
อ๋อ
ลักจำเอาบ่ค่ะรึจั่งใด
แต่ว่าเพิ่นเสียไปแล้ว เพิ่นสิเอาสูตรเพิ่นนี่ไว้ในตู้
อืม
ก็เลยเมือ เมือหว่างปีที่แล้วเนาะ
อืม
หว่าง หว่างปีใหม่น่ะ
จ้ะ
ไปพ้อ
เมือก็เลยเปิด อั่น เบิ่งเสื้อผ้าเบิ่งหยังนี่ล่ะก็เลยไปพ้อ
ไปเห็นสูตรเลา
ก็เลยไปเห็นสูตรก็เลยเอามาเบิ่ง มาเบิ่งแล้วก็เลยมาย้อนหลังเบิ่งมัน เข้าสามตัว4งวดตรงเลย
แสดงว่าแม่ดวงนี่เก่งเนาะ
เบิ่งออก
เบิ่งออกว่า
อืม เข้าสามตัว 4งวด
อืม ที่จริงเรานี่ต้องสอนกันตัวต่อตัวเนาะ
อืม
เพิ่นบ่ธรรมดาเด้เพิ่นไปอยู่บุรีรัมย์เพิ่นไปเรียนสูตรผู้ใด
อืม
โอ
เออ
อยู่บุรี้รัมย์ก็
เออ
เพิ่นมีพื้นฐาน
ให้
เออ
อยู่แล้ว เพิ่นเข้าใจง่ายความ
เออ เพิ่นเบิ่งเพิ่นเลย
บ่
หมาย
อยู่บุรีรัมย์ก็มีสูตร
เคยเรียนจักเที่ยแม่นบ่
จ้า
ไปเรียนสูตรฮอดพู้นเด้เดี๋ยวนี้
ก็เลยมาไล่เบิ่ง
จ้ะ
เอ่อ งวดที่352นี่ก็เข้าตรงตรง
อืม
ย้อนหลังไป
ค่ะ
ก็เลยมาจับ มาจับเบิ่งเข้าสองงวด เข้าทั้งบนทั้งล่างสองงวด
จ้ะ
งวดที่สามงวดว่างหั้นหลุดเพราะว่าตัดออก
คันชุดเต็มก็คือเข้า
เข้า
จ้ะ ตัดให้มันน้อยลงก็เลยไปตัดตัวถูกออก
ไปตัดตัวถูกออกเสียดายปวดหัว
อืม
นอนบ่หลับตื่น
นอนก็บ่หลับลูกว่าเป็นหยังเจ้าคือนอนบ่หลับ คิดหลายก็เลยว่า
อืม
อืม
เก่งเลข
เก็งเลข
ก็เลย เอาใหม่เอาใหม่งวดนี้เอาใหม่จ้ะงวดนี้ให้ชุดเต็มหรือว่าตัดมาคือเก่าจ้ะ
งวดนี้เอาชุดสามตัวก่อน
ชุด 3 ตัวก่อน
สามตัว
เพราะว่าเข้า
ชุดสามตัว
เข้า 3 ตัวมา 2 งวดแม่นบ่แม่ดวง
สามงวด
3 งวด อืม 3 งวด
มีสามตัวจักชุดค่ะแม่ดวง
มีสามชุด
อ่า
อา เอา
วิ่งวิ่งมีบ่ค่ะบ่
บ่ บ่วิ่ง
อ๋อบ่วิ่งบ่แล่น
เอาบ่วิ่งล่ะ
บ่แล่นมันเมื่อย
จับให้เลย
จับคู่กันไปเลย
จับใส่ให้เลย
สามตัวมีสามชุดหนึ่งขนาดชุดเต็มได้สามชุดหนึ่งบ่คะนี่
มีสามชุด
ก็ดีคือกันหน่อยหน่อยหนึ่งเอ้า
แต่ว่าเพิ่นสิมีชุดหนึ่งเพิ่นสิกันเนาะ
ค่ะ
ห้าศูนย์หกห้า
อืม 506
แล้วก็หกเก้าสองสี่หนึ่งสาม
สามตัวก้อนมันบ่
สามตัวก่อน
แล้วก็ห้าศูนย์เก้านี่คือกัน
ตัวนี้กันเพิ่นว่า อั่นหกสิกลับเป็นเก้าก็ได้เพิ่นว่าเนาะ
อืม
เพราะว่าสูตรนี้มันมักสิเข้าสามตัวนะ
อืม
ใส่ละบันนี้ค่ะ
ให้ 3 ตัวไปก่อน แล้วก็ในส่วน
จ้า
2 ตัวได้ป่านี่แม่ แม่ดวงสิให้มื้อใด
ส่วนสองตัวก็ กลับมาแต่อุบลก่อน
โอ้ สิกลับ สิไปอุบลแม่นบ่
ไปอัน
สิไปเมือบ้านก่อน
สิไปอันอิหยังก็ไปเอาอันอิหยังก็วัดผีปราสาท
อืม
ไปเอา อั่น สูตรกลาง อั่น
ที่เราไปสุดก่อนเด็กยัง
กลางกลางป่าช้า
เออ
สิ
มา
โอ้
ไปขออั่น
มาเบิ่งใส่กัน
ไปขอกุมารทองเนาะ
อืมเอาสิกลับไปอุบลว่าซั่น
อยู่กลางป่าช้ามาเบิ่งสิมันสิเข้ากันบ่
อืม เบิ่งใส่กับ
อืม
มาเบิ่งใส่กันกับตัวสูตร
อ่าสูตรนี่เนาะ
เดี๋ยวนี้บ่ธรรมดาเด้เรียนสูตรผู้ใด
สูตร 2 ตัวบาดบ่ธรรมดาตัวนี้แม่ดวง
เอาแม่ดวงโซ่ให้ FC เบิ่งนะจ้ะ
จั่งสิจับใส่ถูกนั่นนะ
โอ้ แม่ดวงบ่ธรรมดาพี่น้องติดตามไว้เด้อนะครับ
นี่จ้ะ
อืม
เมียบใส่แต่หนัง่สือเลข
นี
ค่ำมาเมียบใส่แต่หนังสือเบิดสมุด
อืม
เปลี่ยนไป
อืม
เปลี่ยนไปเลยตั้งแต่เฮ็ดเลขมานี่
บ่หลับบ่นอน
ลูกก็หัวขวัญค่ำมา
เฮ็ด
เก่งเลขโลดติ
เก่งเลขก็เป็น
เออ เบิ่งเบิ่งแม่ดวงเอาอีกแล้วว่าซั้น
จ้ะ
อืม
ค่ำมา
แต่กี้บอกลูกว่าอย่าไปเฮ็ดอย่าไปเฮ็ดเปลืองเงินว่าติ
อืม
อือฮึ
แต่กี้บอกลูกอย่าเฮ็ดย้านว่าซั้น
สูตรหมอเป่านะคะ แม่ดวงนี่ก็แม่นมากแล้วก็เก่งพร้อม ไปแกะสูตรเลาได้
จ้า
เบิ่งออกเลยแม่นบ่แม่ดวง
ลองเฮ็ดตามสูตรเพิ่น
มัน มันใกล้ๆกันเนาะ
ลองลองเบิ่ง
มันสูตรมันบ่หนีกัน
อืม
แต่
ค่ะ
สูตรก็บ่หลายตัว
ว่า
สิบห้าตัว เอามาหมุนใส่กันน่ะนะ
จ้ะ
ได้แค่สามตัวไปก่อนนะคะ สองตัวรอพิมพ์รอ เห็นไหมเบียร์เขียนว่ารอสองตัว
จ้า
รอก่อนค่ะ รอรอเอาสามตัวไปหยิบลอตเตอรี่เบิ่งก่อนจ้า เลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง สามตัวท้าย หรือว่าอาจจะมาสามตัวท้ายสองรางวัลหมุนสองครั้งก็ได้เนาะแม่
จ้า
ไปซื้อลอตเตอรี่กันไว้ก่อน
แล้วแต่ผู้มักถ้าเข้าเลขกับ
ค่ะ
อั่น FC มักตัวใดตัวใดก็หมุนเอา
จ้ะ เอาลงก่อนค่ะ
อืมค่ะ
แม่ดวง แม่ดวงสิไปมื้อใดบาดนี้
ไปมื้อใด
ไวๆนี่ละ
ไม่ไหวแค่มื้อสองมื้อนี่ล่ะ
เบิกทรัพย์แม่นบ่พาไป
แม่น
อืมเอา
ไวๆนี่ละ
พิมพ์รอไว้เด้อพี่น้อง
เพราะว่าไปขออยู่หั้นก็ ก็แม่นคือกัน
อืม
อืม
อดเปรี้ยวไว้กินหวาน
อดใจรอ
อืม
ของดีจะต้องรอ ช้าๆ ได้พร้าเล่มงามพู้นแหล้วเพิ่นว่า
เพราะว่าเราก็บ่ เราก็ต้องไปหามาเบิ่งใส่กันเนาะคัดกรองเบิ่งดีดี
หามาเบิ่งใส่กันว่ามันสิเข้ากับของเราบ่
จ้ะ
ที่เราขอมาได้มันสิเข้ากับของเราบ่นะ
แต่ส่วนมากนี่แม่ดวง สิบ่ฝันแม่นบ่ ทุกมื้อนี้
ก็โดนโดนฝันเทื่อหนึ่ง
โดนโดนฝันเนาะ
ปันได้แต่ตัวใดก็
แต่ว่าถ้าฝันนั่นคิ้วเดะ
บ่ ฝันบ่งวดนี้ฝันไป
ยัง
อืม
ยังบ่ทันฝัน
รอท้ายท้ายก่อนเนาะ
รอท้ายท้ายก่อน
จ้ะ อะ
ขอบคุณแม่ดวงมาก
ขอบคุณแม่ดวงนะคะ
ๆ นะคะ
ขอบคุณมาก
จ้า
ๆจ้า
ขอบคุณครับ
โอ้